สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาตลอดจนนักเรียน ที่รักทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ และก็ทุกภาคส่วนที่ตลอดในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา พวกเราทุกคนทำงานกันเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งประสบความสำเร็จ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ในนามของผู้บริหารทุกคนก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกภาคส่วน ตั้งแต่ผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกๆเรื่อง ต้องขอขอบคุณที่พวกเราได้ทุ่มเททำงานกันมาอย่างหนักหน่วง และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบารมีของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค จงดลบันดาลให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้ครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะวันนี้ก็ได้โอกาสค่ะที่จะมาเป็นตัวแทนของผู้บริหารนะคะที่ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งการทำงานตามภาระหน้าที่ในการผู้บริหารในครั้งนี้นะคะก็ทำงานในเชิงยุทธศาสตร์ท้องถิ่นนะคะการพัฒนาพื้นที่ต่างๆรวมถึงการติดต่อประสานงานแล้วก็การบริการวิชาการค่ะถามว่าการทำงานนะคะ เหนื่อยมีปัญหาแน่นอนค่ะการทำงานทุกอย่างย่อมมีปัญหานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะไม่ว่าเป็นผู้บริหารนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะหรือเพื่อนๆอาจารย์นะคะรวมถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะที่ให้การสนับสนุน support นะคะในการทำงานจนมาเป็นวันนี้ค่ะที่เราประสบความสำเร็จในการดำเนินงานโครงการต่างๆนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าถามว่าภูมิใจไหมนะคะต้องบอกว่าการได้รับรางวัลครั้งนี้ค่ะเป็นความภูมิใจอย่างมากๆเลยนะคะที่ได้ รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นค่ะเพราะว่าตัวหนึ่งเองถามว่าอายุก็ยังอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ว่าถามว่าการทำงานของหนึ่งอะค่ะหนึ่งก็จะเต็มที่ในทุกๆงานอยู่แล้วนะคะก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทุกท่านนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะในการทำงานของหนึ่งเองนะคะแล้วก็ทำให้หนึ่งเนี่ยได้เรียกว่ารับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็ทรงเกียรติแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาแห่งนี้ ที่ให้โอกาสดิฉันได้เข้ามาเป็นบุคลากรในองค์กร ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และเพื่อนร่วมงานทุกท่านสำหรับการประเมิน และทำให้การทำงานร่วมกันในองค์กร เป็นไปอย่างมีคุณภาพและมีความสุข ดิฉันเชื่อมั่นว่าจะสามารถรักษามาตรฐานการทำงาน และตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดตลอดไปค่ะ นอกเหนือจากนี้ประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา ดิฉันได้ตั้งใจสอนและดูแลนักศึกษาเป็นอย่างดีในมหาวิทยาลัย และได้รับมอบหมายจากสาขาวิชา ให้นำนักศึกษาไปบริการวิชาการตามโรงเรียนต่างๆ ซึ่งเมื่อไปบริการวิชาการตามโรงเรียน และได้เห็นพัฒนาการของนักศึกษาในสาขาบริการวิชาการอย่างมีความสุขและมีความสามารถ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการได้รับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ครับทำงานอยู่นี้มาได้ สิบเจ็ด ปีแล้วครับ ก็มีความดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยนะครับ ให้เดินหน้าต่อไปนะครับ อุปสรรคของการทำงานนะครับ ก็มีบ้าง แต่พยายามมองอุปสรรคทุกอย่างนะครับ ให้ให้เป็นอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ ที่เราจะต้องเจออยู่ตลอดทุกๆวันในการทำงานนะครับ ก็มีความสุขนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานหลายๆท่านนะครับ มีการขัดใจกันบ้างนะครับ แต่เราก็ร่วมมือทำงานให้ผ่านผลไปได้ด้วยดี ขอบคุณครับ
ท่านอธิการบดี ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านคณาจารย์และบุคลากรที่เคารพรักทุกท่านครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เปรียบเสมือนร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนา ผมเจริญเติบโตมาณสถานที่แห่งนี้ ก็เพราะด้วยความรักความเมตตา และความมีน้ำใจที่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุน หลายๆ ครั้งหลายๆ งานผมได้รับเกียรติและได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัย ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรที่สำคัญสำคัญ การที่พูดอยู่หลังไมค์นั้นทำให้ผมได้มองออกไปเห็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นในงานแต่ละงานนะครับ ทุกงานนั้นเห็นทั้งความสุข เห็นทั้งความประทับใจ และความรักความอาลัยอาวรณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละงานที่มีอารมณ์ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันของพวกเราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานั่นก็คือ ความเข้มแข็งทางด้านจริยธรรม ความเข้มแข็งทางด้าน วัฒนธรรมและประเพณีที่พี่น้องมีให้ต่อกันและให้ต่อศิษย์นั่นเพราะทุกๆท่านนั้นให้ด้วยความรัก เพราะการทำด้วยความรักนั้นทำแล้วจะไม่เหนื่อยครับ เหมือนกับพ่อและแม่ที่ทำให้กับลูก ในท่ามกลางความเจริญเติบโต ของเทคโนโลยีและยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละวันแต่ละวัน มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก็เปรียบเสมือนนาวาลำใหญ่ ที่โต้คลื่นอยู่ในกลางทะเล แต่พวกเราทุกฝ่ายช่วยกัน ทำให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้ มีความมั่นคงแข็งแรง และสง่างามในท่ามกลางในโลกยุคปัจจุบัน ผมเชื่อนะครับว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาแห่งนี้ ความเข้มแข็งทางด้านจริยธรรมความเข้มแข็งทางด้านคุณธรรมความเข้มแข็งในเรื่องของความรักความสามัคคีของพวกเราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ยังคงอยู่ต่อไป ไม่ว่ากี่รุ่นรุ่นแล้วรุ่นเล่าเพราะที่สำคัญที่สุดคือพวกเราทำด้วยความรัก เรารักสถาบันแห่งนี้ เรารักสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยงท่านเจ้าพ่อชมุนนาค เรารักผืนแผ่นดินไทย เรารักภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร และ นี่คือความภาคภูมิใจ และความรักที่ผมมีต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ